ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ กับ Free Radio Boombox Music นั่นเองนะครับ ตอนนี้ ก็คือเกมนี้นะครับเล่นง่ายๆ ใส่โค้ดลงไปใน jukebox อันนี้นะฮะ แล้วก็เล่นเพลงแค่นั้นแหละ หลังจากนั้น ก็ ไปแต่ว่าเนี่ยนะฮะ ผมไม่ได้จะมาแจกโค้ด เปิดเพลงให้ฟังหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แต่ผมจะมาทำสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงนะฮะ ก็คือการหาประตูลับหรือว่าโค้ดลับหรือว่าอะไรลับๆนะฮะ ไปดูกันเลย ก็ทุกคนจะน่าจะเห็นกันนะฮะ ทะเลสาบที่อยู่ไกลๆนั่นนะครับ ที่มีต้นไม้3ต้น แล้วก็มี ต้นไม้5ต้นนะฮะ แล้วก็มี พวกที่พักพวกนี้นะฮะ แต่ว่า จุดมันอยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นมันคือมันอยู่ตรงนี้ฮะ6532ครับ ตอนแรกนะฮะที่ผมมาเจอเนี่ย ผมก็คิดว่า เฮ้ย มันคงไม่ใช่เศษเหล็กธรรมดาที่บังเอิญมาเรียงกันแน่ๆนะฮะ ผมก็เลยคิดอยู่นะฮะว่าจะทำยังไงกับเลขพวกนี้นะฮะ ปรากฏว่าผม ก็ได้ขยายหน้าจอหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ไปเจอ ปล่องภูเขาไฟ1ลูกนะฮะภูเขาไฟ1ลูกนะฮะ ก็อยู่ไกลๆตรงนู้นเลยฮะ นี่ทุกคนจะเห็นนะฮะลาวาไหลอยู่นะฮะ แต่ทุกคนคงคิดว่ามันอันตราย Katung ไปไม่ได้ เพราะเดี๋ยวตาย คิดผิดครับ คิดใหม่ ลาวาของเกมนี้นะฮะ เหมือนมันติดบั๊กหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละครับ แต่ผมคิดว่าคงจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เหยียบแล้วไม่ตาย เพราะว่าไม่งั้นเราคงไปหา ห้องลับไม่ได้นะครับ เนี่ยเหยียบแล้วไม่ตาย ทุกคนโดดเข้าไปในปากปล่องภูเขาไฟเลยนะฮะ ท่านผู้ชมก็ช่วยจำกันด้วยนะครับ6532เพราะตอนนี้มาถึงจุดสำคัญแล้วนะครับ มาทุกคนจะเห็นหมอกนะครับ ถ้าเดินเข้าไปในหมอกนี้มันจะตัด delete item เราทิ้งนะครับ นี่ ทุกคนจะสังเกตนะครับว่าไอเทมเราหายไป แล้วก็กดพิมพ์โค้ดได้เลยนะฮะ6 5 3 2 โอเค กด enter นะครับ มันจะเขียนว่า correct แล้วประตูก็จะค่อยๆเปิดออกมานะครับ ก็โดดลงไปเลยครับ รออะไรนะฮะ ก็จะเจอเอเลี่ยนตัวสีเขียวนะฮะ กำลังนอนหลับอยู่นะฮะ หรือว่าจำศีลนั่นเองนะครับ อยู่ในนี้ แล้วก็มี developer 3 คนนะครับ หรือว่า GM ผู้สร้างเกมนะครับ ถูกเหมือน ถูกทำให้หลับอยู่นะฮะ ถูกแบบ เหมือน จำศีลอะไรพวกนี้นะฮะ คนจำศีลด้วยเหรอ นั่นดิ ก็คือคนที่นอนนานๆนั่นเอง นอนกลับหัวด้วย นอนผิดท่านะ โอเค ที่นี่นะฮะ คือ B86 นะฮะ Area B86 นะครับ ก็มีพวกโครงกระดูกแล้วก็คนตายมากมายนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับพื้นปิดไม่มิดเราก็จะเห็นลาวาหน่อยนึงนะครับ ถ้าเล่นในคอม ถ้าเล่นโอ้นั่นน่ะเนี่ยทุกคนจะเห็นลาวาเมื่อกี้นี้นะฮะ โอเค ถ้าเกิดว่าเราจะออกนะครับ ทุกคนจะเห็นปุ่ม exit ทุกคนก็จะพยายามกระโดดแล้วก็พยายามกดอย่างขยันนะฮะ ขันแข็งกระโดดจนขาแทบจะหักนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนั้น ผมรู้อยู่แล้วว่ามันออกไม่ได้ ผมทำอย่างนี้ฮะ กดเข้าไปที่รูป Roblox ตรงนี้นะครับ บนนี้ทุกคนจะเห็นนะฮะ กดแล้วก็มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ แต่บางคนน่าจะอัปเดตไปไกลแล้วมันก็อาจจะเป็นแบบอื่นนะฮะ แต่ของผมเป็นแบบนี้ก็กด reset character ไปเลยนะฮะ มันก็จะถามคุณแน่ใจเหรอที่จะ reset ตัวเอง ก็กด reset ไปเลยครับ นี่คือตายแล้วนะฮะ นี่คือส่วนหัวเรา โอเค เนี่ยก็จะเกิดใหม่นะฮะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปที่ผมลงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อน บ๊ายบาย